แค่บังเอิญ เฟิร์นเหมือนจะร้องไห้ คงจะเป็นความบังเอิญครั้งยิ่งใหญ่ ทำให้ได้รู้
ไม่มีโน้ตด้วยอ่ะปัญหารหัส
ความหวั่นไหวที่ เก็บอาการไว้จนในใจห้ามไม่อยู่ ให้เธอรู้มีอะไรซ่อนในใจ
เหมือนเรามาสวดมนต์เลยอะ
ลึกลับในหัวใจ
ช่วยน้องได้นะครับ
ร้องเลยค่ะ
ไม่ได้หรอก สิ่งที่เล็กๆที่ฉันเรียกมันว่าความรักแค่เพียงได้รักเท่านั้นคงไม่ยิ่งใหญ่แต่โลกของฉันมันหมุนไปด้วยหัวใจที่ได้รักเธอเพราะเธอคือสิ่งที่เล็กๆที่ฉันเรียกเธอว่าความรักเก็บคำว่ารักไม่กล้าพอจะพูดไปอยากให้เธอรู้ฉันรักเธอสุดหัวใจ พรุ่งนี้เป็นไง หัวใจเป็นของเธอ ในนั้น สิ่งที่เล็กๆที่ฉันเรียกมันว่าความรักแค่เพียงได้รักเท่านั้นคงไม่ยิ่งใหญ่ แต่โลกของฉันมันหมุนไปด้วยหัวใจที่ได้รักเธอ เพราะเธอคือสิ่งที่เล็กๆที่ฉันเรียกว่าความรักเก็บคำว่ารักไม่กล้าพอจะพูดไป อยากให้เธอรู้ฉันรักเธอสุดหัวใจวันพรุ่งนี้เป็นไง หัวใจเป็นของเธอ สิ่งที่เล็กๆที่ฉันเรียกมันว่าความรักแค่เพียงได้รักเท่านั้นคงไม่ยิ่งใหญ่แต่โลกของฉัน
เฟิร์นผิดเองอะค่ะ
เพราะเธอคือสิ่งที่เล็กๆที่ฉันเรียกเธอว่าความรักเก็บคำว่ารักไม่กล้าพอจะพูดไป อยากให้เธอรู้ หัวใจ เป็นของเธอ เธอหมดความ